ในโอ่ง
มันห่อนบ่ล่ะ
ร้อนเด็ดน่าจะเอา
เดี๋ยวนะจะให้ดูอะไรนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวยายจะให้ดูอะไรเปิดแป๊บอ้าวมีถ่านอ้าวเป็ดไปไหน เป็ดหาย
เปิดงั้นงั้น
เป็ดหายอ่ะ
หมุนหมุนดูดีๆสิ
เป็ดจะหายได้ไง
เอองั้นนั่นแหละเดี๋ยวต้องหมุนดู
โอ้ยนี่ไงอุ้ยคิดว่าเป็ดหายตกใจหมดเลย นี่เป็ดไม่หายนะคะ นี่ไงเป็ดนี่ไงเป็ด นี่ไงเป็ดนี่ไงเป็ด โอ้ยยายคิดว่าเป็ดหาย นี่ไงเป็ดเป็ดเป็ดอยู่ข้างใน ตัวเบ้อเริ่มเลยนะโอเคเงี้ยไว้แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้น
โอเค เป็ดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เป็ดอีกตัวอยู่ตรงนู้นนะคะ
นู่นเสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้ว
อยู่ในนู้นเสร็จแล้ว
ตัวนั้นอยู่บนโต๊ะ
ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็ดอบโอ่งนะคะ อันนี้เป็ดตุ๋นอบน้ำผึ้งนะคะ
เรามีเป็ดสองอย่าง
สองอย่าง
เป็ดย่างเกลือกับเป็ด
เป็ด เป็ดย่างเกลือกับเป็ดตุ๋นแล้วก็เป็ดอบโอ่งหอมมากเลยนะคะ หอมเข้าไปในกล้องไหมคะ เพราะว่าข้างนอกนี่หอมมากเลยนะคะ หอมหอมเครื่องเทศของพี่เพชรนะคะ เพชรพาเพลินนะคะ เพชรพาเพลิน
ใครอยู่ช่อง
ถ้าใครอยู่ช่องยายสมรเข้าไปดูเพชรพาเพลินด้วยนะคะ ติดตามเพชรพาเพลินด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เพชรพาเพลินได้100 กว่าแล้วนะคะ จะแซงยายสมรแล้ว
ขาดอีก800จะได้1,000
จะแซงยายแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้พี่เพชรจะได้ไปรำแล้วนะคะ
เมื่อคืนเข้าไปดูในคลิปฟ้าหลังฝนนะคะ เมื่อคืนพี่เพชรกับยายสมรรำแล้วเมื่อคืน
รำแล้วแต่จะรำอีกนะคะ
รำซิ่ง
เฮ้ยวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ขอบอก ดูพี่เพชรไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่เพชรจะพารำอีกนะคะ ถ้ายายสมรได้ก็ยายสมรก็จะไปรำโอเคไหม
โอเคตามนั้น
ตามนั้นนะคะ เดี๋ยวยายสมรจะรำให้ดูอีกคืนนี้
ถามเขาหรือยังเขาอยากดูไหม
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ว่าเขาอยากดูไหม
ต้องเอาพัดลมตากแดดนะคะ
ขอเดินหน่อยได้ไหม
นะคะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
โอ้ทางเดินเยอะแยะยายก็จะไม่เอาไม่เดินนะคะ
โอ้โหทาง ตอนนี้กำลังอยู่กับพี่เพชรนะคะ นี่นะคะ พี่เพชรทำก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ร้อนนะ
เห็นหรือยังเห็นไหม
นวดแป้ง ซาลาเปานี่ยากมากนะคะ
เนี่ย
โอเคเสียงพัดลมดังนะคะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนี้พี่เพชรพาเพลิน
พัดลมดังนะคะดัง
ฝากใครอยู่ช่อง
แล้วก็หันมาทางนี้นะคะ นี่เป็ดตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทั้งตัวเลยนะคะ เป็ดอบโอ่งนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ในโอ่งอันนั้นละช่อง อันนี้ก็จะพาไปดูเป็ดหน้าร้านนะคะ อันนี้เป็ดหน้าร้านนะคะ เบื่อหรือยังเนาะเป็ดหน้าร้านนี้ นี่สามตัวเลยนะคะ เป็ดสามตัวค่ะ ไป เราไปกัน ตรงนี้ก็สวยนะคะ
วันนี้เราจะทำลาบไก่นี่แหละค่ะ แต่พอดีอาหารเยอะมากนะคะ พรุ่งนี้จะทำนะคะ พรุ่งนี้จะทำนะคะ ลาบไก่นะ
เสริมความหล่อ
ไปแจกข้างนอก
ดูคนหล่อนะคะ อยู่ดูคนหล่อนะ กำลังทำผม
ถ้วยมาเองเนาะ
เขามีถ้วยให้ค่ะ ถ้วยเต็มตะกร้าเลยค่ะ ไม้แกะกล่องเลย
ใช่ หมายถึงว่าเวลาเรา
อ๋อ เวลาไม่ต้อง จบลงพี่เสือพาไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ